เอาล่ะนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคนและวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Random Rumble นะครับทุกคนนะมันเป็น map เกี่ยวกับการสุ่มอาวุธที่เป็นแบบอาวุธเป็นมีมนะครับล้อเลียนเป็นมีมนั่นเองนะจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับโอ้ตอนนี้เราก็เริ่มมาเล่นครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหเปิดคลิปมาก็เริ่มเล่นเลยทุกคนนะยังไม่ทันทำคลิปอะไรเลยนะครับโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับพอดีเลยนะครับโอเครู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะไปฆ่าฝั่งสีแดงก่อนนะครับรู้สึกว่าน่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยู่ฝั่งสีฟ้าและเราอยู่ฝั่งสีแดงแต่ฝั่งสีแดงคือตัวร้ายฝั่งแดงคือฝั่งโกงนี่ไง โอ้ตาย เจ๊อุ้ย อุ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแหลกแหลกเกินแหลกเกิน โอ้ โหตายกันแล้วทุกคน เฮ้ยตอนนี้มันวุ่นวายมากทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปสู้กับมันเลยนะครับตอนนี้เราก็แบบ เราก็ได้สุ่มอาวุธอีกรอบนึงนะครับมันก็ได้สุ่มไอ้เจ้าอันนี้มาไม่รู้มันคืออะไร โอ้ยแต่โดนโอ้โหแต่ตายทุกคน โอ้โหมันเหมือนกับโดนลมอ่ะทุกคน ถ้าเล่นเซิร์ฟแบบอะไรที่มันเยอะเนี่ยมันน่าจะแบบว่าเยอะเกินไปถ้าเล่นเซิร์ฟคนเดียวน่าจะสะดวกกว่านะทุกคนนะนั่นแหละ แล้วก็เราสุ่มอาวุธอุ้ยอันเนี้ยโหดจริงอันเนี้ยแรงมากทุกคน นี่ทุบเลยทุบเฮ้ยโอ้ยเลือดจะโอ้โหเลือดลด โอ้โห ไม่ไหว เยะต้องฟัน โอ้โหสงครามโลกกระชัดเลยทุกคน ไม่ โอ้ย ฟันฟันเอ้ย อย่ามาเป็น boyfriend เฮ้ยนั่งเหรอเฮ้ยนั่งหมุนได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยตายคนหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเลือดสีม่วงนะครับเพราะแสดงว่าเราอยู่ฝั่งนู้น แสดงว่าเราอยู่ฝั่งพวกเดียวกันนะทุกคนนะโอ้โหมีมนุษย์ล่องหนด้วย ลืมไปสังเกตอยู่โห แบบนี้วุ่นวายมากมันสุ่มได้อาวุธอะไรอ๋อได้ดาบและได้อะไร โอ้โหไม่เห็นอาวุธเลยโอ้โหฆ่ากันโอ้โหเขาจะฆ่ากันเป็นเอาตายแล้ว โอ้โหมันเกินไปแล้ว ตาย เอาแหละทุกคนรู้สึกว่ามันสุ่มอาวุธอีกรอบหนึ่งเราได้แฮมเบอร์เกอร์กับปืนแล้วก็ได้อะไรมา เฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อเป็นพวกเดียวกันพวกเดียวกันโอเค เอ้ยเอ้ยเอายิงก่อนเลือดลดอาวุธแม่งโหดเกินไปนะครับ โอ้ทุกคนรู้สึกว่าอาวุธน่าจะโหดเกินไปพวกเขาน่าจะแบบว่าโหดแบบโหดที่สุดอะ <laughs> โอ้โห โอเค นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวจะเอากระทะโคลิคิงไปฟาดมันอุ้ยอุ้ยเอากระทะโคลิคิงไปกิน อย่าดูดอย่าดูด อ๋อไม่ใช่โอ้เป็นพวกเดียวกันอ๋อนี่ที่มันกระเด็นอยู่ตายแล้วทุกคนนี่ไงเราต้องเอากระทะโคลิคิงไปกินเอาไปกิน เอาไปกินเนี่ยตายโอ้มันตายแล้วทุกคนมันโดนกระทะโคลิคิงนะทุกคนโอ้ยโอ้โหตายโดนอะไรเนี่ย โอ้โหน่าจะไม่ไหว เรามันอ้อมันได้ส่งอาวุธมาแล้วนะครับมันจะได้อะไรมา อ๋อหมัด อ๋อเป็นหมัด เฮ้ย skill นี้เท่เนี่ย เอ้ยต้องดู เอ้ยไม่โดน โอ้โห เข้าไปแบบไปตีปราสาทของเราเลยเฉยเลยเอาใครเป็นคน โอ้ใครเป็นคนกด report เนี่ย อ้ว เอา โอ้โห ตอนนี้สับสนกันแล้วมันส่งได้อาวุธดาบมาแล้วเอ้ามันได้ส่งอาวุธมาแล้วมี TNT ด้วยโอ้โห เราโยนได้ไหมเนี่ย เราโยนได้ไหม โยนเลยโอ้ยโอ้โหไอคนนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้โหมันปาก้อนหิน <laughs> เอาแหละ เฮ้ยสแตน เฮ้ยโอ้โหสแตนในการ์ตูนเรื่องอนิเมะโจโจ้โอ้โหเราเป็นโจทาโร่ นะ เฮ้ยเราสามารถทำอะไรได้ไหม อ๋อเดี๋ยวกดตรงนี้ อ๋อ เอ้ยโอ้โหมนุษย์ล่องหน เยอะเดียวเดียวเดียวเสือ โอ้ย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 ฮาโดขึ้นโอ้โหโดนลุมอะไรวะเนี่ยสงครามโลกที่แบบว่าโคตรจะรุนแรงทีเดียวทุกคนโอ้โห ว่าแล้วทำไมมีคนขอให้พี่เล่นแบบนี้โคตรจะวุ่นวายเลยทุกคนนะคือวุ่นวายชิบเป๋งแหละทุกคนนะโอ้โหนะครับนะไม่ไหวเลยจริงๆแบบนี้ แย่กว่าเดิมแย่ตรงวุ่นวายนี่แหละทุกคนเอื้อ โอ้โห ขนาดแล้วมันฆ่าพี่อะแล้วพี่ก็ตายเลยทุกคนยังไม่ทันทำอะไรเลยฆ่าแต่อย่างเดียว โอ้ย มันส่งอาวุธให้ อุ้ย อุ้ย โอเคตอนนี้ ใครผู้ชนะอ๋อฝั่งสีแดงเป็นทีมแวดเป็นฝั่งชนะโอ้โห โอ้ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับเราก็ได้เงินมา7เหรียญนะทุกคน เอาล่ะทุกคนรู้สึกว่าให้เราเลือกแมปนี้ดีกว่านะโอเคแบบนี้ไม่เคยเล่นนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน เอาแหละนะฮะ โอ้ยเสียงเพลงนี้โคตรรบกวนเลยทุกคนเฮ้ยเรามาแล้ว เฮ้ยดาบล่องหนนี่ไงมนุษย์ล่องหนทุกคนเราได้กลายเป็นมนุษย์ล่องหน เราฟันได้ เฮ้ยโอ้โหปืนกล ฟัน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  แล้วก็ยิง โอ้โห นี่เราได้กลายเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โห ได้ล่องหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโดนโอ้ยโดนพี่โดนจับคอทุบเอือ เรียบร้อยนะครับ โอเคตอนนี้พี่เกิดมาแล้วทุกคนโอ้โหวุ่นวายมากนะครับต้องใช้นี่เลย ต้องโดน ต้องให้ทำให้มึน นะ เวลาเอื้อฟัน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 โอ้โหตายเลยทุกคนกระเด็นนู่นเลยโหไอ้นี้เหมือนเตะนะฮะ ต่อไปเป็นการปาก้อนหินอันนี้แหละใช้ได้ปาก้อนหินแบบว่าให้มันหัวแตกไปเลยทุกคนนะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหปาก่อนปาก่อนปาก่อน ปาก่อน ฮาโดคืนมันไม่ได้ผลโอ้ยจะตายละเอ้ยเออไม่ทันแล้วถือดาบไม่ทัน โอ้โหไม่นะ คนนี้เป็นคนฆ่าเรานะ มาเป็นพักโคกเดี๋ยวมาจะมาลุมให้เละเลย โอ้ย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  อะไรเนี่ยโอ้โห ปืนกล เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันซูมได้อะไรโอ้ไอ้นี่น่าจะแรงเอามือฟอยมาเลมออ เอาฟอยมาเลมออเออ โอ้ตายแล้ว โอ้โหรู้สึกโดนลุมน่าจะไม่ไหว เอ้ยอันนี้อะไรมันสุ่มได้แล้วแล้วก็ค้อนเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหตาย โอ้โดนอีกคนนี้ฆ่า ตอนนี้ต้องใช้ละอะไรกิคัจจีเนี่ย อะไรกิคัจจีอุ้ยนี่มันแมวช็อกโกแลตนี่หว่าอะไรกิคัจจีอะไรกิคัจจี นอนไปเจ้าแมวอะไรกิคัจจี โอ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะโมวาเหรอเดี๋ยว โอ้โหมีมล้อเลียนนี่แบบมากันแบบเยอะมากเลยทุกคน โอ้ยโอ้โห โอ้โหไม่นะ ไม่รอดแล้ว โอเคดินสอเฮ้ยมันสุ่มได้ดินสอแล้วมันสุ่มได้ลูกอมแล้วก็ไม้มาเอาแล้วนอนไปทำไมนะเฮ้ยเอาดินสอฟาดเอาดินสอฟาดเฮ้ย ไอ้นี่มันป้ายของไอ้เจ้าทิกกี้นี่โอ้โหอาวุธป้ายของทิกกี้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 มานี่มานี่เฮ้ยมาหนึ่งหนึ่งกันโอ้ยโอ้ยโอ้ฟันโอเคเรียบร้อยตายละตายละโอ้โห โอเครู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งน่าจะไม่มานะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เละเลยทุกคนไม่รอด โอ้รู้สึกว่าน่าจะวุ่นวายแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวได้ใช้เวลาไม้เหล็กดูดเอ้ยมันเป็นมีไม้เหล็กดูดด้วยทุกคนมันได้สุ่มมานะครับเฮ้ยโนเกีย โทรศัพท์โนเกียอ้าวไม่ใช่โนเกียนี่หว่ามันคือโทรศัพท์ธรรมดา มันทำอะไรได้ไหม เฮ้ยโอ้โหดูดไม้เหล็กดูดไม้เหล็กดูดไม้เหล็กดูดดูดดูด ตาย โอเครู้สึกว่าพอเท่าแค่นี้ก่อนนะทุกคนรู้สึกน่าจะวุ่นวายกันแล้วนะครับทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ